สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถามคุณแม่นะครับ คุณแม่จิ๋มนะครับ แม่จิ๋มถามมาว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะครับ คุณแม่กับหลานเนี่ยนะครับ เป็นลมพิษ แล้วพอต้มน้ำรางจืดดื่มนี่นะครับ อาการเป็นลมพิษนี่มันหายนะครับ คือ ตัวลมพิษหรือว่า ภาษาที่เราเรียกทั่วไปนี่ครับ เราเรียกว่าลมพิษเนาะ คือมันเกิดจากหนึ่งคือ ร่างกายเรานี่เผาผลาญพลังงานมันมาก แล้วของเสียในเลือดมันเยอะ มันเกิดภาวะที่เลือดเป็นกรดแล้วก็ เลือดมันจะร้อนข้างในขึ้นนะครับ ด้วยความร้อน ข้างในนี่แหละครับ มันทำให้ของเสียในระบบไหลเวียนเรานี่ ถูกแรงดันนี่ดันออกมาตามผิวหนังตามรูขุมขน แล้วพวกจุลินทรีย์ตามอากาศนี่มันเข้าไปกินมันก็เกิดเป็นผื่นขึ้นนะครับ เราก็เรียกว่าอาการลมพิษนะครับ ทีนี้รางจืดมันช่วยได้ยังไง คือรางจืดนี่จะเป็นยาเย็นนะครับ มันก็จะไปช่วยลดความร้อนในเลือดเราลงนะครับ แล้วก็ช่วยขับของเสียนี่นะครับ ออกไปกับปัสสาวะบ้างนะครับ มันก็ทำให้ของเสียในเลือดลดลง แล้วก็ทำให้การขยายตัวของ หลอดเลือดเรานี่ลดลง งั้นของเสียมึง จึงไม่ถูก ขับดันออกมาตามผิวหนังนี่มาก มันก็ไม่เกิดเป็นผื่น เป็นลมพิษขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ แล้วก็ ที่เรากินรางจืดมันก็ช่วยได้อย่างนี้ แต่ถามว่า เราจะกินต่อเนื่องได้ นานแค่ไหนนะครับ หรือว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับ เวลาเรากินรางจืดต่อเนื่อง คือรางจืดนี่มันเป็นยาเย็นเนาะ ยาเย็นนี่ ถ้าเราไปกินเดี่ยวๆต่อเนื่องปุ๊บนี่ร่างกายก็เกิดภาวะที่มันเย็นเกินไปก็คือกระบวนการไหลเวียนเลือดมันก็จะไม่ดีครับ เนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ เลือดที่ไหลเวียนทั่วตัวนี่นะครับ ไหลเวียนไม่ดีเราอาจจะวูบได้นะครับ หรือว่าเลือดอาจจะไปเลี้ยงตับไปเลี้ยงหัวใจนี่มันไม่พอ อวัยวะต่างๆก็จะอ่อนแอลงนะครับ งั้นเราไม่ควรกินต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยไม่ควรกินต่อเนื่องถึง10วันนะครับ ถ้า10วันแล้วนี่เราควรจะหยุดนะครับเว้น สำหรับการกินรางจืดนะครับ เพราะถ้ากินต่อเนื่องมากไปนอกจากระบบไหลเวียนเลือดจะไม่ดีแล้วนี่ ภาวะโลหิตจางก็จะตามมาอีกนะครับ เพราะตัวยานี่มันก็จะขับสารอาหารออกไปจากระบบเลือดเรามากขึ้น นะครับ ร่างกายก็จะได้สารอาหารไปสร้างเลือดน้อยลงนะครับ ภาวะโลหิตจางก็จะตามมานะครับ งั้นถ้าเรากิน อย่างพอดีหรือกินช่วงที่มันมีอาการกำเริบนี่แหละครับ นะพออาการหายไปเราก็หยุด หรือว่าเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้ ดื่มน้ำเปล่าให้มากนะครับ อาการที่ว่าร้อนข้างในหรือว่าเป็นลมพิษมันก็จะลดลง ก็ฝากพี่น้องนะครับใครที่ใช้รางจืดในการรักษาลมพิษหรือว่ามีอาการร้อนภายในหรือว่า มีอาการเป็น ลมพิษนะครับ ก็ลองใช้วิธีอย่างว่าดูแล้วก็ประมาณการกินของเราเอานะครับ ให้เหมาะให้ควรแล้ว โรคก็จะหายสุขภาพก็จะดีด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ